ฮะ มึงลงเปลือกูเหลือใจกูลอยก้าวแก่ต้นเปล่าแล้วกูรูดลงมาแล้ว ฉลาดจริงๆเลยพี่เปียก เรารู้ว่าศัตรูแกร่งว่า คุณชอกเอาวัดแต่แต่พ่อ ที่กอกจากวัดจะทราบหรือวัดต้นนะ ไม่ใช่วัดจันแต่ฉันมีทิศในแหละที่ฉันโน้ตจือคอย ย้อนกลามฮักแต่ ให้พี่นุกันยังทอนอยู่เลย ลอยได้แล้วเตียนครับอย่ายุ่งนะกูหลักทางแล้วกูลอยทุนเที่ย ทีนี้เธอเดินทางไปเลนินลูก การที่เธอเดินทางครั้งนี้ถ้าพบกับเสด็จผีหรือว่าพระ เชษฐาของเธอนั้น ควาใจทรงสุริยานะ ค่ะให้พามาเรียนวิชาพอจะโจ้ไหน พอวายกันลงไปลุ่มกว้างทบ หมดไปกับเชิงตะกอนไม่ตีวายทำไรวิชาความรู้ โจ้ไหนลูกที่ได้หมด กาตาบ่มกล้วยได้แล้วหรือที่เตปมโจ้ไหนเออ ขวาเพื่อพุทธังจุกตัมมังจุกจังกังจุกบ่มวันนี้ก็ให้พรุ่งนี้กล้วยจุก แต่เคล็ดลับมันมีอยู่ว่าต้องตัดบ่มวันนั้น แต่จอยรุงเจ้าจุกแก แต่ตัดตัดวันเจ้าว่าจุกเด็กว่าดู ปี้อยู่ปะนั้นโอ้ ยังก็ลุยเม็ดกาตาตีมาก็ยัง กาตาตีมาเอออมระรวยมาหมายคอนตุบต้นก่อคอนละตีว่าตีลัง อมระรวยอมปังหังอมปังเองเพ่งเองวึม จอยตีโยนปายาคาแล้วเลย ยังตั้งเป้ก็เปียกโอ้ว่าเตะกูได้เลย ขาตาเออขาตาป้องกันปืนเอา ขาตากันปืนเออปุดตัง ไม่ถูตำบังไม่ถูรังกังไม่ถู รับรองเอาตาถ้ามึงตองกาตานี่ทำใจปลาลูกทุ่นมากี่ล้านนัด ถ้ามึงตองกาตานี่ยิงตรงมึงถูไม่เกินสิบนัด เอาทำปี แม่มโตกระจ้องนัดก็ว่าตายแล้วกู ใช่ลูกก็เรื่องดังนะลุง ไปตลก หนูกราบนมัสการลากับท่านอาจารย์ ช่วยเหลือเสด็จแม่แล้วหนูจะกลับมาที่นี่ค่ะถ้าปประเจต้าป้ามาขอโลกนะ พวกกระปอดตานาจานา รถกัดใจมันแล้วเก้ด้วย นาลอย โบลอยลม จำได้แล้ว เป็นแหละอย่ามัวตั้งมัว <laughs> นักร้อยบ้องลอยล้ำ นักร้อย บ้องลอยล้ำ เหยียดผมไปปลื้อนี่หรือที่ เวอร์ที่ เที่ยว ที่ ผมจัดกุดว่าเล่นเร็ว จัดกุดแต่เล่นต้องไปเร็วนี่ ที่ซอย ปาปลื้อก็กาตา จำได้แล้วเว้นวะ แน่ก็ตีที จำได้แล้วเจอลืมแล้วเมาแล้วกันลืมแล้วก็ไม่ให้แล้วบอกแล้วว่าบอกให้คนเดียว คุยจริงสามเป้ากุดปะ นาลอย โบ